เยลลี่แบร์เหมือนไอ้เจลลี่รูปหมีที่โฟกัสชอบซื้อมากินนะ
กินอะไร ไปไหนกันเนี่ยน้องสาวไปไหนกัน
ไม่รู้
ขนาดเซเว่นยังอยู่ไม่ได้เลย
เอาเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเซเว่นเหรอ
ใช่ เป็นเซเว่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นมินิมาร์ทตอนแรกเป็นมินิมาร์ทมินิมาร์ทแบบไม่มีชื่อ
มันไม่มีที่จอด มันเป็น
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเซเว่นเซเว่นก็อยู่ไม่ได้ก็ไป
มันเป็นทางออกไง มันเป็นทางออกแล้วไม่มีที่จอด รถไม่เห็นหน้าพี่ก็เลย จอดช่องนี้ก็ได้มั้ง อะไรคะไปเติมน้ำมันรถก่อนแป๊บนึงเอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบายกัน เดี๋ยวค่อยถ่าย
309 ลิตร น้ำมันอะไรวะ